ตรงจุดที่มือชี้เมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมจะค่อยๆเห็นว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งโผล่ออกมานะคะ มาจากเพจกัปตันไฟซอบินกินเที่ยวเมื่อช่วงสายเนี่ยมีการโพสต์คลิปใช้วลีที่ว่าโผล่มาจากมิติพิศวง
อืม
คือตรงมือชี้มีเครื่องบินโดยสารพุ่งออกมาจากบรรยากาศฝุ่นควันที่หนาทึบตอนแรกไม่เห็นเลยนะคะ
ครับ
พอออกมาก็จะเห็นว่ามา landing บนรันเวย์สนามบินเชียงใหม่พอดีนี่น่าจะบ่งบอกได้ว่าฝุ่นควันพิษเหนือสนามบินเชียงใหม่มันน่าอึดอัดขนาดไหนนะคะ กัปตันไฟซอก็ยังเปรียบเทียบชัดๆด้วยนะคะระหว่างบรรยากาศท้องฟ้าสนามบินเชียงใหม่เมื่อวานคือเมื่อวานเนี่ย9 โมงเช้า บรรยากาศปิดทึบถ้าเทียบกับมุมเดียวกันในวันอื่นที่ท้องฟ้าใสสว่างเนี่ยมันผิดกันลิบลับแบบนี้เลยนะคะคือกัปตันไฟซอบอกว่าบินไฟเช้าถึงเชียงใหม่เกือบ9 โมงทัศนวิสัยเหลือแค่2 กิโลเมตรคือมองเห็นไปข้างหน้าเนี่ยแค่2 กิโลเมตรเห็นรันเวย์ก่อนความสูงต่ำสุดที่นักบินต้องเห็นสนามบินแค่นิดเดียวพอเข้าสะพานเชื่อมด้วยนะคะเปิดประตูเครื่องบินปุ๊บเนี่ยกลิ่นควันก็เข้ามาทันทีเลยด้วย
จากภาพมุมนั้นครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ทัศนวิสัยในการบินครับการขับรถก็แย่ไม่แพ้กันอันนี้เป็นคลิปจากเพจ Drama Addict ครับที่โพสต์ภาพเชียงใหม่เช้านี้เป็นบรรยากาศการขับขี่หน้า Central Airport Plaza ใกล้ๆกับสนามบินเชียงใหม่ครับก็ขมุกขมัวน่ากลัวแบบนี้แหละครับ ขณะที่ทีมข่าวบันทึกภาพมุมสูงในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ สันทรายเนี่ยก็ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับเป็นภาพช่วงสายครับฝุ่นควันปกคลุมมองเห็นบ้านเมืองไม่ค่อยชัดนะครับรถราบนถนนนี่ฮะแล้วก็มีสีแดงๆแบบนี้ดูแล้วเสี่ยงอันตรายนะครับส่วนสถานการณ์ไฟป่าครับก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องบริเวณใกล้กับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาเขตบ้านห้วยไร่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้มาจากการเผาพื้นที่การเกษตรแล้วก็ลามเข้าพื้นที่ป่าไปเจอว่าชาวบ้าน5คนเข้าป่าไปก่อนที่ไฟจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะและพอไปสำรวจข้อมูลจากเว็บไซต์ iqair.com คือต้องมาตรวจสอบกันทุกวันเลยนะคะพบว่าช่วงเช้าดัชนีคุณภาพอากาศเชียงใหม่อยู่ในระดับสีม่วงส่งผลกระทบกับประชาชนรุนแรงเป็นอันดับ2ของโลกแต่บ่ายพลิกค่ะพลิกขึ้นมาเป็นอันดับ1อีกแล้วค่ะดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่า AQI อยู่ที่190นะคะเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย4โมงนะคะ ซึ่งก็สภาพเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้หลุดไปจากแม่ฮ่องสอนเลยแม่ฮ่องสอนก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะควันปกคลุมอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดวัดได้42องศาเซลเซียสสูงที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือคือนอกจากจะร้อนแล้วก็ยังมีฝุ่นด้วยทำให้ผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เราแถมอีกที่หนึ่งคือที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ครับ
มีผู้ส่งภาพนี้มาให้เพจ Drama Addict คือภาพซ้ายเนี่ยเป็นเดือนมกราคม ภาพด้านขวาเป็นภาพล่าสุดค่ะ ภาพซ้ายเนี่ยจะเห็นถ้ำหลวงดอยนางนอนนะคะ แต่ภาพขวาเนี่ยเปิดไฟก็แล้วนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าขับขี่กลางวันก็ไม่เห็นดอยเลยนะคะ แล้วก็ไอจามกันสนั่นทีเดียว
ความสวยงามหายไปหมดเลยนะครับถูกกลืนด้วยฝุ่นควันภาคเหนือตอนนี้
ค่ะ
ด้านเครือข่ายคนแปงเมืองเชียงใหม่ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลดูแลประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดข้างเคียงครับซึ่งตอนนี้ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทั้งด้านสุขภาพแล้วก็ด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะกลุ่มคนจนเมืองที่เข้าไม่ถึงอากาศสะอาดแล้วก็อุปกรณ์ในการป้องกันสุขภาพเรียกร้องให้รัฐมีมาตรการเร่งด่วนในการเยียวยาเรื่องฝุ่นควันครับเช่นการแจกหน้ากากอนามัยจัดหามุ้งกันฝุ่นเพื่อบรรเทาผลกระทบจัดสรรงบประมาณตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการภัยพิบัติจากฝุ่นควันพิษแล้วก็ขอให้จังหวัดที่ได้รับผลกระทบประกาศเขตภัยพิบัติฝุ่นครับ
ค่ะ เครือข่ายคนแปงเมืองเชียงใหม่แปงนี่แปลว่าสร้าง แปลว่าทำคนที่ทำเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ครับ
สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1เชียงใหม่ก็รายงานว่าตอนนี้ไปจนถึง 10 เมษายน การระบายอากาศในเชียงใหม่จะค่อนข้างอ่อน ประกอบกับอากาศปิด เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของฝุ่นมีแนวโน้มทรงตัวถึงเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ 11-14 เมษายน การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างไม่ดี เป็นข่าวที่ไม่ค่อยอยากฟังเลยนะคะ แต่ว่าในช่วง 8-11 เมษายน อาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น หวังว่าจะมาช่วยบรรเทาฝุ่นได้บ้างนะคะ